พระบารมีปกเกล้า พระศกพระไทย บรมลักษณ์สิริโฉมพิไล เหลืองล้ำ ราชกิจโจทย์พระนามพิทักษ์โลก ชิตรักษ์พฤกษ์ต้นน้ำป่าฟื้น ขจายทวี นีธินาถสำริดสร้างศิลปาชีพเลอ พันเนตรภูมิปัญญาพระเกียรติล้น ปีติมรดกสยามารยาชาติ หลวงเหล่าราชเทิดทน มิ่งไทย ถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางรัตนาเทิดสุวรรณ คำร้อยกรองโดย นายบุญโยคนนทีระรังสี ในนาม สมาชิกเครือข่ายการมีส่วนร่วมภาคประชาชนกลุ่มศรีตรังบาน สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง